Bed, stay in bed. The feeling of your skin locked in my head. Smoke, smoke me broke. I don't care, I'm down for what you want. Day drunk into the night, wanna keep you here, 'cause you dry my tears. Yes, I'm loving and fights, how it is for us, and it's all because.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไทยอีกแล้วนะครับ รถบ้านคุณ X นะฮะวันนี้ก็มานำเสนอนะครับทางด้านของตัว Toyota นะครับเพิ่งได้มาเข้ามาสดๆ ใหม่ๆเลยกำลังร้อนเลยนะครับเพราะสตาร์ทเครื่องไว้นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นทางด้านของ Toyota Veloz นะครับ 1.5 Premium นะครับสีขาวคันนี้นะครับ สวยๆเป็นตัว SUV นะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับภายในนะครับว่าที่นั่งจะกว้างไหมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับฝั่งคนนั่งก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ ภายในจะเป็นสีดำตัดเทานะฮะดำตัดเทานะครับ อันนี้คือออปชันของเขานะครับ ก็จะมีพวก ตัวจอ Android นะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะกุญแจ keyless นะครับแอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็เกจน้ำมันดิจิตอลนะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้คือภาย ฝั่งคนนั่งนะครับ ผู้โดยสาร สามารถ เห็นไหมฮะลูกค้าเห็นไหมว่ากว้างนะครับ ไม่ได้แคบนะ กว้างมากนะครับนี่ ปกติเนี่ยรถบางคันจะแคบถึงขนาดนี้ แต่อันนี้กว้างมากนะครับอันนี้คือผู้โดยสารนะครับมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังกันเลย โอเค สามารถพับเบาะได้นะครับ ตัวนี้พับเบาะได้นะ อันนี้ก็เป็นลูกค้านะครับที่เขาติดตั้งมานะฮะเราก็แถมให้ลูกค้าไปเลยถ้าใครอยากได้นะครับ อันนี้เบาะก็ดึงขึ้นได้นะครับนะกว้างเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่กว้างนะฮะเห็นไหม สามารถใส่ของได้เยอะนะจ๊ะใครอยากจะปิกนิกนู่นนี่นั่นนะครับ ใส่ของอุปกรณ์ได้เลยนะฮะ รถสวยคันนี้นะครับ รับประกันชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อสวมทะเบียนนะฮะรับประกันซื้อคืน 100% นะครับมาดูฝั่งคนขับนิดนึงนะฮะ นี่เลยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ขับสบาย อันนี้เราก็ปรับเลื่อนเอาเองนะฮะเดินหน้าถอยหลังนะครับ เอาที่เราเวลาขับและสบายนะจ๊ะขับและสบายนะครับ เราปรับเองได้เลย ก็มีจอ Android นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถ control กับตัวจอได้เลย หรือว่าตัวหน้าปัดนี้นะครับ เกจน้ำมันดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้และกุญแจสำคัญสุดกุญแจ keyless นะครับกุญแจ keyless นะครับ สามารถเหยียบเบรกและสตาร์ทได้เลยนะฮะมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือทางด้านของ เครื่องยนต์นะฮะมาดูเครื่องยนต์นิดนึง 1.5 เบนซินนะจ๊ะนี่อ่ะ เครื่องไม่ใหญ่มากนะครับนี่เครื่องไม่ใหญ่มากนะฮะรถสวยๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างฮะ ใครที่สนใจอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาที่รถบ้านคุณเอ็กซ์ได้เลยนะครับ เรามีทั้งหมดกี่ช่องทางครับ มีทั้ง TikTok นะครับ เพจรถบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านของ YouTube นะครับ มีเกือบครบนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาทั้ง 3 โซเชียลนี้เลยนะครับ 3 ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงนะฮะ กดติดตามของเพจรถบ้านคุณเอ็กซ์ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ท้ายไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า ใครอยากดูรุ่นไหน ให้ผมมาแนะนำรุ่นไหนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านคุณเอ็กซ์ได้เลยสำคัญนะครับ เบอร์ของผมที่สามารถติดต่อได้โทรปรึกษาได้เลย 0868074444 นะครับ ย้ำนะครับ 0868074444 นะครับ วันนี้ท้ายไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ